สวัสดีครับผมมาร์คนี่คือชุดเกราะที่ไม่ค่อยเห็นใครใช้เลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้โหดมาก แล้วก็ไม่ได้กากมากด้วย ก่อนนี้ก็ ออกจะ ใช้ได้กึ่งใช้ได้กับกึ่งใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็คือไม่ค่อยได้เท่าไหร่ skill ของมันก็คือ ลดการใช้ mana 12% สลับการใช้ mana ให้น้อยลงแค่นั้นเอง ที่เหลือก็ธรรมดา งั้นเราจะใส่ ผ้าคลุม เฮลก็จะใช้ mana น้อยมากๆฉีดปืนเหลือ10นี่คือเป็นปืนที่เท่มากๆงั้นจะรีวิวอะไรดี งั้นรีวิวปืนแล้วกันเพราะไอชุดนี้กากมาก ถึงมันจะเป็นชุดที่มีออร่าเขียวๆอะไรก็อย่างก็ไม่รู้ NPC ตาย เราก็จะส่งคลิปชุดเกราะเหยๆน่าจะเหยที่สุดในชุดเกราะมั้งไม่สิเป็นชุดเกราะที่ งัวมากๆเลยเป็นชุดเกราะเวทที่เพิ่มมานาเยอะแต่มันก็ไม่โหดเท่าไหร่ เรื่องการเพิ่มมานาถือว่า ใช้ได้ ทำอะไรดี เราว่าจะมาตีบวกกับกอบบินแต่ลืมไปว่ากอบบินตาย งั้น รีวิวปืนในคลิปหน้าแล้วกัน งั้นแค่นี้นะ